โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่ร่างกายมีความหนาแน่นและมวลของกระดูกลดน้อยลง จนทำให้กระดูกเสื่อมเปราะบาง ผิดรูป และแตกได้ง่าย ในผู้ป่วยบางรายส่วนสูงอาจลดลง เพราะกระดูกผุกร่อน รวมทั้งอาจไม่สามารถทำงานหรือเคลื่อนไหวได้ตามปกติ ทนรับน้ำหนัก แรงกระแทกหรือแรงกดได้น้อยลง เนื่องจากความเจ็บปวดจากรอยแตกร้าวภายใน หรืออาจเกิดจากการแตกหักของกระดูกส่วนสำคัญ ซึ่งอาจส่งผลให้พิการได้ โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลัง ซึ่งเป็นศูนย์กลางเส้นประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหว
ฉะนั้นผู้ป่วยมักไม่มีอาการจนกว่าจะมีภาวะแทรกซ้อน คือ ปวดข้อมือจากกระดูกข้อมือหัก หลังค่อม ปวดหลัง หรือความสูงลดลงจากกระดูกสันหลังยุบตัว กลไกการเกิดจากความไม่สมดุลของการสร้างกระดูกและการสลายกระดูก โดยปกติจะมีการสร้างและสลายในอัตราที่สมดุล
อายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้กระบวนการเจริญเติบโตของร่างกายช้าลง การทดแทนกระดูกส่วนที่สึกหรอก็จะเป็นไปได้ช้าด้วยเช่นกัน ฮอร์โมน การลดระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน กรรมพันธุ์ที่คนในครอบครัวมีประวัติการเป็นโรคกระดูกพรุน ความผิดปกติในการทำงานของต่อมและอวัยวะต่างๆ เช่น ต่อมไทรอยด์ ไต และตับ ทำงานผิดปกติ โรคเรื้อรังและการเจ็บป่วย เช่น โรคที่เกี่ยวข้องกับตับ ไต และกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบ โรคทางเดินอาหาร โรคภูมิแพ้ตัวเอง โรคมะเร็งเม็ดเลือด โรคมะเร็งกระดูก พฤติกรรมการบริโภค กินอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในการสร้างกระดูกและการเจริญเติบโต และการสูบบุหรี่ พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน การนั่งหรือการอยู่ในอิริยาบถเดิมๆ เป็นเวลานาน พฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นประจำ ดื่มสุราเกินขนาด หรือดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนเกินขนาดเป็นประจำ การใช้ยาบางชนิดเพื่อรักษาโรคบางชนิดติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่น สเตียรอยด์
แนวทางในการป้องกันโรคกระดูกพรุน รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยเฉพาะแคลเซียม วิตามินดี ซึ่งเป็นธาตุสำคัญในการสร้างเสริมกระดูกให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมถึงคาเฟอีน รับแสงแดดอย่างพอเพียง เพื่อให้ผิวหนังสร้างวิตามินดี ควบคุมโรคประจำตัว ควบคุมน้ำหนักตัว ให้มีดัชนีมวลกายอยู่ในช่วงปกติ
ส่วนการรักษาแพทย์อาจสั่งยาหรือลดสลายของกระดูก หรือกระตุ้นการสร้างกระดูก